สวัสดีค่ะ วันนี้คือกิ๊กก็อยากจะมาให้ทุกคนได้ทราบกันว่า การที่ว่าคนเราเนี่ยลงพุงหรือว่าเอ่ออาจจะมีสิทธิ์เป็นแอมไซเมอร์ได้เหมือนกันนะคะ การที่คนเราเนี่ยผอมแห้งจนเกินไปนั้นมันก็ไม่ดีถูกปะ เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะขาดสารอาหารได้ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนจนลงพุงก็ไม่ใช่เรื่องดีเช่นกัน เพราะว่ามีการทดลองที่ต้องเขาเรียกว่าขอยกย่องและก็ชื่นชมคณะผู้ทำการวิจัยนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นการทดลองติดตามผลที่ได้ใช้เออเขาเรียกว่าติดตามผลที่นานใช้ได้เลยทีเดียว เนื่องจากการวิจัยนี้เนี่ยใช้เวลาติดตามผลกว่า สี่สิบ ปีเลยทีเดียว คุณลองคิดดู เอ่อ คุณร้องเพลงเพลงหนึ่ง เดือนหนึ่งคุณก็ไม่เอาละ แต่เนี่ยเขาติดตามถึง สี่สิบ ปี ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันหก เลย นานกว่าเราเกิดอีกด้วยนะคะ ซึ่งงานวิจัยนี้เนี่ยเป็นของสหรัฐอเมริกาที่เขาเรียกว่าได้วัดรอบเอวของชายหญิงค่ะ ชายหญิงอเมริกากันเนี่ยนะคะว่าหก หก เอ่อ หกพันห้าร้อยแปดสิบสาม คนเนี่ย โดยมีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนั้นเนี่ย จากนั้นอีก สามสิบ สามสิบหก ปีพบว่าร้อยละสิบหก หรือในจำนวนดังกล่าวเนี่ยมีกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เอ่อ หนึ่งพันสี่สิบเก้า คน ที่เริ่มมีอาการ L เขาเรียกว่าไงอ่ะ อัลไซเมอร์ นะคะ เมื่อพิจารณาดูแล้วว่า เออ พบในกลุ่มคนที่เริ่มมีอาการของโรคอัลไซเมอร์แล้วเนี่ย มันส่วนใหญ่ที่จะลงพุงทั้งนั้นเลย และคนที่มีพุงเหล่านี้ต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคอัลไซเมอร์มากกว่าคนที่ไม่มีพุงมากถึง สี่เท่า สี่เท่าทีเดียวเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพของเราเยอะมากจริงๆ ยังไงยังไงถ้าเพื่อนๆที่นี่คนไหนไม่อยากเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็แนะนำให้ออกกำลังกายบ่อยๆเป็นประจำช่วยได้มากเลยทีเดียว การออกกำลังกายเนี่ยมันดีต่อมันดีต่อสุขภาพมากๆจริงๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ อย่างเดิมสู้ๆแล้วทุกคนจะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บในนี้เนี่ยเอ่อสู้อะไรก็สู้โรคภัยไม่ได้แล้ว คุณจะเก่งแค่ไหน คุณจะรวยมากแค่ไหน แต่ถ้าโรคภัยมาหาคุณ คุณก็ไม่สามารถจะสู้มันได้นะคะ รักษาตัวเองและรักตัวเอง รักสุขภาพตัวเองนะคะ อย่าไปรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเราเอง โอเค วันนี้บ๊ายบาย